อ๋อ เกี่ยวมดลงเตะอันนี้
สวัสดีครับผมนุ นันทภูมิครับวันนี้ผมอยู่ที่ศูนย์ แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับก็ที่ JCA หมาดอำเภอแกลงนะ วันนี้ก็อยู่กับ อาจารย์ผมนะครับแล้วก็ ไล่ แต่ง ดูโยงฮะเพราะว่าช่วงนี้ลมจะเข้ามาก็เลยดู เก็บรายละเอียดนะครับอันไหนที่โยงไม่ดีก็โยงซ้ำนะครับก็ทำงานกันนะครับแล้วก็จะมีเพื่อนๆนะครับเข้ามาเที่ยวชมด้วยก็พาทัวร์ ดูสวนด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงพาผมเดี๋ยวผมพาไปดูทำงานนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ครับก็เดี๋ยว ผมพาเข้ามาดูนะครับ <coughs> ขอไอนิดนึง
ไม่ต้องเอาตึงต้องเอาตึงมากนะเดี๋ยวไปช่วยอันนี้น้อย
นี่ครับ ก็มาเก็บรายละเอียดนะครับผมก็อยู่กับ คนเดิมครับ พระเอกตลอดกาล
เอาอีกแล้ว
นะครับณร้านสวนริมคลองนะครับ
เดี๋ยวกูอีกเข้าไปอีก
<laughs> นะครับแล้วก็นู่นครับโยงอยู่ข้างบน ก็มาเก็บรายละเอียดนะครับก็ อาจารย์ต๋องคลองปูนครับ พี่ชายผมเอง
เดี๋ยววิ่งเข้าป่านู้นอีก
นี่ก็มาดูครับเนี่ยครับ ดู ไว้ลูกฮะแล้วโยงไว้เส้นเดียวนะฮะ สรุปแล้วช่วงนี้ลมใกล้จะมาอยู่ไม่ได้แน่ๆฮะก็ต้องมาเก็บรายละเอียด นะครับ เพราะที่นี่จะเน้น ไว้ลูกเป็นกระปุกนะครับ เพื่อให้สะดวก ในการฉีดยานะครับ เวลาฉีดยาลูกนะฮะ ก็จะง่าย
อันนั้นเอาไปไหนสี่ลูกอ่ะ
เป็นกระปุก
ถึงว่าอ่ะสี่ลูก
กระปุก2ลูกมั่ง3ลูกบ้าง4ลูกมั่งนะครับ
ต้องไปที่เดี๋ยวจะมาสนามอีก
นี่ครับ แบบนี้ ก็จะไว้แบบนี้ครับ ก็จะง่ายฉีดยาง่ายด้วย นะครับ อันนี้กำหนดจะตัดก็ <coughs> พรุ่งนี้เข้ามาดูนะฮะว่าจะตัดวันไหน ก็น่าจะไม่เกินวันที่10นี้ฮะ แต่ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ต้องมาตกซ่อมก่อน ครับมัดเชือกซ่อมเพราะว่า ไม่ใช่มัดไว้ไม่ดีนะครับมัดไว้ดีแล้ว <coughs> ใช่ป่าวะใช่เนาะ คือมัดไว้ดีแล้วแต่เรามามัดซ้ำใช่ไหม
ลูกมันโตขึ้น
อ๋อลูกมันโตขึ้นพี่ต๋องบอก แล้วมันไม่อยู่แน่ครับพอไว้เป็นกระปุกแบบนี้เนี่ยกระปุกนี้5ลูกเนี้ยไม่อยู่แน่ โอเคครับ ก็เดี๋ยว พาเที่ยวหน่อยก็ดีเหมือนกัน <coughs> พามาดูนี่ครับ นี่ก็ ระยะใกล้ตัดแล้วครับ แก่แล้ว
อันนี้ลูกอยู่มา4 โลครึ่ง 5 โลนะ
พื้นน่าจะอยู่4 5 6ว่าแล้วผมพาไปดู หมอนทอง6ภูดีกว่า ต้นเดียวมีอยู่6ลูกนะครับ ต้นนี้ต้นเดียว ตอนนี้ต้นเดียวนะครับมี ทุเรียน6ภูอยู่6ลูก ก็พามาดูหน่อยวันนี้ก็มีพี่นะครับมาจาก <coughs> ทาง <laughs> จันทบุรีครับเข้ามาเที่ยวครับก็เป็น
นี่
พี่ๆที่
ว้าว
ติดตามเราทาง YouTube เนี่ยครับ
ลูกนี้6 โลได้
มาเที่ยวก็เลยพามาดู
ได้ครับ ได้
ดูเดี๋ยวแล้วเต็มภูอ่ะ
ต้นนี้ด้วยครับก็นับไป มี6ภูอยู่6ลูกนะครับ6ภูเป็นแบบไหนนะฮะ ก็ลักษณะแบบนี้ครับ 6ภูก็คือภูหนึ่งก็จะมีเนื้ออย่างเงี้ยครับ1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ยเป็นทุเรียน6ภู นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ นักวิชาการจะบอกว่าทุเรียนหมอนทองจะมีแค่5ภูซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเจอแค่5ภูจริงๆนะครับ ซึ่ง5ภูเต็มก็ น้อยมากสุดด้วยซ้ำ นะครับแต่แปลงนี้6ภูครับ มีเยอะมากนี่ลูกที่2นะครับลูกนี้ก็6ภูนะครับ แล้วก็ลูกข้างบนนู่นครับ6ภู ครับ แล้วก็ลูก ทางนู้นอีกครับก็จะมี6ภูสรุปว่าต้นนี้มี6ลูกแล้วกัน มี6ภูอยู่6ลูก นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวผมลาไปที่ต้นนี้แล้วกันเนาะเพราะว่าเดี๋ยวผมทำงานก่อน นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆโอเคครับสวัสดีครับ